โยโยโย 11โมงเช้าเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมชมรมลูกหนังได้ที่ @mvp33 ครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์นะครับบิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเวลาเที่ยงคืนครึ่งฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษท็อตแนมฮอสเปอร์อันดับ 11 จะเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลอันดับ 7 สเปอร์ 22 แต้มจากการชนะ 6 เสมอ 4 แพ้ 6 เกมล่าสุด บุกไปแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์มาเละ 0-3 นะครับโทมัสแฟรงค์หมดสิทธิ์ใช้งานอีบิซูมากับปาปซานะครับที่ไปรับใช้ชาติในแอฟคอนนะครับตัวเจ็บก็ยังเป็นตัวเดิมๆครับครูเซฟสกี้แมดดิสันอูโดกี้โซลันกี้พวกนี้ยังลงไม่ได้นะครับคือวันนี้ตัวหลักก็ประตูวิคาริโอเกมรับก็โรเมโรกับฟานเดอร์เฟนนะครับตรงกลางเบนตันกู นาวรุกโมเมดคูดูสชาวีซีโมนแล้วก็ลองดาวโคโลมูนี่ริชารีซอนพวกนี้นะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับ อันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ในขณะที่ลิเวอร์พูลครับ 26 แต้มจากการชนะ 8 เสมอ 2 แพ้ 6 เกมล่าสุดเปิดบ้านชนะไบรตันมา 2-0 นะครับอาร์เนอร์สล็อตไม่มีโมซาร่าแน่ครับไปลุยแอฟคอนนะครับตัวเจ็บก็เอนโดกักโปฟริมปงโจโกเมสนะครับดังนั้นเนี่ยประตูคืนนี้อาริซงนะครับแบ็คขวาหน้าจะได้แบดลี่กลับมาทางซ้ายเป็นเคอร์เคสคู่เซนเตอร์เป็นโกนาเต้กับฟานไดนะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยไม่น่าเปลี่ยนจากเกมที่แล้วนะครับกราเฟนแบกเล่นกับเคอร์ติสโจนดันโซโบสไลไปเล่นข้างบนกับแม็กลิสเตอร์โฟลินเวียสแล้วก็หน้าเป้าอูโกเอกิติเก้นัดที่แล้วยิง 2 ลูกนะครับอีซักน่าจะสำรองไปก่อนเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยลิเวอร์พูลยิงขาด 2 เกมในบ้าน 5-1 เกมเยือน 6-3 ตามหน้าเสือเขามองลิเวอร์พูลบุกมาเป็นต่อนะครับลิเวอร์พูล5นัดหลังสุดในลีกนี่ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ส่วนสเปอร์ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 นะครับจริงๆเป็นช่วงที่สเปอร์เป๋เลยครับแล้วจะว่าไปโทมัสแฟรงค์เนี่ยเก้าอี้ร้อนแล้วนะครับมีโอกาสโดนปลดถ้าเกมนี้แพ้คาบ้านแม้แต่ว่าลิเวอร์พูลเองเกมก็ไม่ได้ถึงกันนิ่งนะครับวันชนะไบรตันนี่ถ้าไปดูรายละเอียดในเกมก็เกือบจะโดนไบรตันยิงหลายต่อหลายครั้งครับดังนั้นเกมแบบนี้ไม่ง่ายกับการที่จะบุกมาชนะสเปอร์ในนาทีนี้ครับวัดใจสเปอร์มักจะเล่นเกมใหญ่ๆแบบนี้ได้ดีนะครับมีโอกาสมีแต้มไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับให้เชียร์ท็อตแนมฮอสเปอร์เป็นคลึงหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย